มาครับผมอ่าผีครับเป็นยินลูวอฟเฟิลครับหยิบมาเป็นผีเบลครับ
ครับผม สุภะสุภาธินะเล่นเป็นทีมนะฮะ แล้วก็สมสวย ยูริ เทส โฮม สวีท นายาม และคนสุดท้ายชิโนมิยะเล่นปิงครับ
อ่าและจังหวะนี้ครับทางผีเบลก็คือทำลายประตูเมื่อกี้มีการแวะไปกด Poltergeist หนึ่งทีนะครับ perk ที่แสดงผลตอนนี้คือ Poltergeist ครับผมเคลียร์พื้นที่กันไปครับในส่วนของ high ground ครับ
ครับ มาด้วยสกรีนที่เรียบง่ายนะ แล้วก็เออขอขอปรับปรับมุมกล้อง ปรับปรับอ๋อโอเคโอเคครับ โอเค เหมือนจะเจอ เอ้ายังเปิดกล่องไม่เสร็จโดนจิ้มมาก่อนหนึ่งแผลครับผม
อ่าครับผมแล้วเมื่อกี้ครับแวะเห็นกันแป๊บๆหนึ่งนะเมื่อกี้มีออร่าสีฟ้าจากตัวเซอร์ฮะและแน่นอนครับผมสรุปแล้ว perk ที่ออกมาคือ Poltergeist และดูพลังกายครับผมมีการแวะมาตีครับติมเสียแผลไปครับ
แล้วเหมือนจะไม่ตามธีมต่อนะ มาพังก่อนฝั่งนี้ของเล่นบ้านเล็กเนี่ยอยู่นานไม่ค่อยดีนะมาพังก่อน ตรงนี้มาเช็คบริเวณไฮกราวอ้าวก็ยังเจออยู่ดีเจอยังไม่โดนครับผมนะยามนะ
อ่าไล่หน้ายางมันต่อครับเดินซ้ำหน้ามาแล้วเฟดมาแล้วเฟดตามแล้วผมอ้าวแวะไม่เอาไม่เอานายามแล้วเอาคนจุดธูปครับอืมจะมาจิ้มในส่วนของยูริแต่ว่ายังไม่โดนครับผมยูริเข้าตู้ไปทุบหนึ่งทีและอืมตีไปยังไม่โดนครับ
อ้าวโดนโดนนะโดนนะตีตีโดนนะครับผม
อ่าโดนแล้วโอเค
คราวนี้คือ ตีโดนแล้วก็วิ่งเข้ามาบริเวณบ้านใหญ่ตรงนี้คือจิ้มลมจิ้มอากาศไปก่อนระวังก่อนนะระวังก่อนรอสวนมาก่อนแล้วกล้องขึ้นมือแบบนี้เมื่อกี้โดนหนึ่งฮิตเหมือนจะเปิดเกาะล้างทันนะครับผมแล้วเดินตามอย่างต่อเนื่องเลือดเย็นแล้วไม่ได้อ่อนหัดอ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยพังเอ้ายังโอ้โหเขาหลอกตู้แล้วทนทานถูกใช้งานแล้วครับ
ทนทานอยู่กับยูริครับผมเอาครับไล่ตามมันต่อครับยูริเลือดเหลือหนึ่งยังไงดีตอนนี้วิ่งขึ้น high ground ครับผมยังจี้นะยังตามไม่หยุดดู stamina กันไปแล้วหันมาถ่ายรูปแต่ยังตีโดนครับผม execute ไปแล้วครับผมคนแรกยูริกลายเป็นดวงยานไปก่อนครับ
Execute เลยนะครับผมในช่วงนี้พิธีเนี่ยน่าจะเซตได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแท่นนะหนึ่งแท่นและมีการสวดอยู่ข้างหน้าโอ้โหมันชัดเจนซะอย่างนั้นเดินมาอย่างนี้เขายังไม่ออกจากโอ้โหเป็นปิ๊งนะเป็นปิ๊งปิ๊งมียันในมือหนึ่งแผ่นสลับมาและแปะไปแล้วครับ
ตอนนี้ก็ยังไล่ตามปิ๊งคนเดิมอยู่นะครับยังกระโดดจุกเด็กตรงนี้ยังไงจะขึ้นหรือจะลงครับมีการหลอกแล้วก็ลงไปเฟดถึงก็เฟดตามแล้วก็ดักหน้าหนึ่งทีเสียแผลไปอีกหนึ่งแผลครับผมปิ๊งครับ
ปิ๊งนะครับคือเสียแผลไปอย่างนี้แปะยันแผ่นที่สอง save ชีวิตเอาไว้ตอนนี้มีเพื่อนถือวิญญาณของยูริน่าจะได้มีการช่วยเกิดขึ้นแล้วครับ
กดอาบัตรพอโทมาวับมาตรงนี้มีคนสวดครับแล้วก็ไล่ตามติมต่อเลยนะดูด stamina กันไปครับเราวิ่งเข้าบ้านใหญ่ครับผม
ครับบริเวณบ้านใหญ่นี่คือประตูนี่ไม่เหลือแล้วนะมีแค่ตู้หนึ่งหนึ่งตู้หนึ่งล็อกเกอร์โดนตีก่อนหนึ่งทีแน่ๆง้างก่อนนี่ปาไม่โดนแล้วโดดออกไปแล้วครับ
โดดลงมาแบบนี้ผีเบลก็ตามกันต่อครับวิ่งเข้าบริเวณนี้คือเป็นจุดจุกที่ทำให้ผีเบลเนี่ยเสียเวลาค่อนข้างเยอะแล้วจุดจุกกันบริเวณนี้แต่ว่าเอ๊ะเหมือนว่าจะเปลี่ยนใจครับผมเฟดเฟดเฟดหนีนะฮะ
ครับถ้าเกิดเดินออกห่างจากที่โดดก็โอ้โหโดนไปก่อนเลยครับผมตรงนี้จะวิ่งไปก็มีแค่ตรงจุกยูเท่านั้นแล้ววิ่งมาอย่างงี้ปาก่อนไหมเอ้ยยังครับผมเข้าตู้เข้าท่องลมไปแล้วครับ
เบลก็เดินมาดักหน้ากันต่อยังไล่คนเดิมอยู่นะผมพิธีตอนนี้คือเซตไปแล้วสองนะครับสวดกันอยู่นะแล้วก็ยังตามอยู่นะยังตามอยู่นะเพื่อนๆก็คือแบบทั้งฟาร์มทั้งสวดนะครับยังตามคนเดิมอยู่ครับผมยังไล่ไม่พักเลยครับจังหวะนี้
ครับ ดูเหมือนว่าติมนี้คือกระดกไฮวินไปอย่างงี้แล้วโหแล้วหยิบยะหยิบน้ำมนต์ขึ้นมาแปะแต่ไม่ได้ครับผมเขาซิ่มสวนมาคือเรียบร้อยแล้วครับ
ถึงกับกลายเป็นวิญญาณไปเลยครับรอเพื่อนมาชุบครับแล้วจังหวะนี้คือผีเบลแวะมาเช็คพิธีไหนไหนสวดกันไปแค่ไหนฮะวนๆกันบริเวณนี้แล้วเฟดตามไปหาปิ๊งครับเห็นปิ๊งแล้วครับ
แล้วมันจะเห็นปิ๊งมีวิญญาณอยู่กับแม่แบบนี้จะไม่ปล่อยไปมันก็จะดูดูอ๋อแล้วก็ลงไปอย่างงี้ครับผมและถึงกับบัตร portal ตามโอ้โฮเฉียบขาดมากครับมาอย่างงี้เหมือนจะเก็บไว้เพื่อการนี้โดยเฉพาะและเหมือนปิ๊งจะสับวิญญาณเอาออกก่อนแล้วก็หยิบไฮวินขึ้นมาอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะลงไปก่อนโอ้โฮลงไปอย่างงี้อาจจะไม่ได้มีการตัดเฟสเกิดขึ้นนะเหมือนเขาจะฉีกไปตามคนถือวิญญาณก่อนครับ
นายามถือวิญญาณใช่ไหมครับเฟดตามมาตรงนี้ครับไฮกาวครับไม่ยอมให้ชุบครับห่วงฮะตีลงไปหนึ่งทียังไม่โดนครับผมและแวะกลับเข้ามาครับเห็นปิ๊งมาพอดีครับยังไงต่อครับ
เหมือนปิ๊ง ปิ๊งจะพยายามมาสวดนะวิ่งมาสวดแต่ว่าเขามาอยู่ตรงนี้พอดีและเหมือนจะต้องกระดกไฮวินแต่เหมือนเขารู้ครับผมก็คือไม่ตามต่อเมื่อมีการใช้ไอเทมแล้วแล้วมาตามน้ายามแทนนะ
วนกลับมาหานายามแบบนี้นายามบอกว่ายังไงดีตามแต่ตามแต่นะ ครับวนมาตรงนี้ฮะมีการพยายามหนึ่งแผ่นแล้วขัดไว้ขัดไว้ได้ครับ
แล้วเหมือนจะเห็นว่าเออมันมีการสวดนะแต่คนสวดเนี่ยก็ยังหน้าแดงเพราะฉะนั้นอ้าวไม่ตามผมเพื่อตามการสวดก่อนยูยูริเมื่อกี้นี้เฉี่ยวขนหูนิดเดียวเองครับมีการหลอกตู้เกิดขึ้นและโอ้โฮ
ออก อุ้ย
ยังโดนแล้วครับ
กดเกาะไว้ครับผมกันกันกล้องแน่ๆๆหันหลังหลบเฉียบขาดมากจังหวะนี้วนๆกันบ้านใหญ่ตรงนี้ถ่ายกล้องมาไม่โดนครับตามถูกเลยครับ
แล้วเหมือนจะลงมาในบริเวณตรงนี้คือประตูข้างข้างซ้ายจะมียันอยู่แล้วแปะไปแล้วครับผมถ้าวิ่งข้างขวานี่ไม่มีของนี่จะโดนนะนั่นน่ะมาแล้วครับ
ครับวนมาตรงนี้ครับอ่าพังตู้ก่อนหนึ่งทีครับ ยังไงดีจะมีการถ่ายรูปไหมเอาครับถ่ายมาจังหวะนี้กดกล้องไม่ทันครับไอ้กดกดเกาะไม่ทันครับโดนโดนมึนๆกันไปหนึ่งหนึ่งทีครับ
ผมก็ต้องเฟดหาเช็คอาการก่อนเลยแหมถ่ายเมื่อกี้แล้วแหม นี่คิดว่าจะถ่ายแล้วคิดว่าจะทิ้งโอ้โหง่ายๆแล้วมีการตีก่อนเมื่อกี้เขาตีไม่โดนแต่เบลฟาดโดนครับผม
อ่าสังเกตได้ว่าทั้งสามคนครับทั้งติมทั้งยูริทั้งปิงครับหน้าแดงหมดแล้วครับมีแต่นายามที่หน้าขาวสดใสตอนนี้ครับแล้วไล่ยูริในบริเวณของบ้านเล็กครับมีการแปะพยันไปหนึ่งทีได้ยินเสียงนายามแวะมาจิ้มไปยังไม่โดนครับผม
ครับผมเหมือนจะสื่อสารกันว่าต้องมาเล่นในตรงบ้านเล็กแล้วนะครับและจุดจุกยอดนิยมของแบบนี้ลงไปแล้วโอ้โหแล้วบัตรพอท่อตามนี้เฮ้ยอย่าบอกนะสักสักฮิตสักฮิตเดียวโอ้โหแล้วโปรโตไกด์มันนี่เรียบร้อยแล้วครับผม
ถึงกับกด execute ครับเอาเลื่อนครับเลือดเต็มอยู่แล้วแต่ยังแบบอืมกดสักทีสิอืมนะแล้วก็ไล่ตามมันต่อฮะ เฟดมาเช็คพิธีตรงนี้เอ้ยเดินมาเช็คพิธีตรงนี้ครับ แล้วเฟดตามเลยครับ
โอ้แล้วโอ้โหมีการตัดเฟสที่แบบตัดเฟสกลางอากาศแบบนี้ปิงก็ใช้ได้เลยนะครับผมและการพังไปก่อนอย่างนี้ซึ่งปิงก็เลือดก็ใช้ได้อยู่นะหมายถึงว่า เอาละครับคือถือไอเทมสองอันและทีนี้คือจะต้องแปะยันตรงนี้นะเปล่ายันแปะนั่นแล้วแปะไปแล้วครับผม
และพิธีนี่ครับตอนนี้คือจุดเสร็จไปแล้วหนึ่งแท่นนะครับผมแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ตอนนี้คือเหลือสามคนนะครับเราเสียยูริไปแล้วคนหนึ่งครับสมสวยครับ
ครับมาวิ่งบริเวณตรงนี้ถ้า stamina หมดโอ้โหเหมือนจะเผื่อไว้แล้วแล้วถึงก็ต้อง fade หาเลยมันจะ fade หลอกก่อนหรือเปล่าหรือจะ fade มาดักตรงนี้โอ้โหอาจจะออก fade มาอย่างนี้อาจจะไวไปสักนิดนึงแล้วก็ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่างแบบนี้ตามมาหยิบของหยิบของเมื่อกี้คุณจะเห็นการหยิบของกระโดดให้บินอย่างนี้ น่าจะได้อีกสักหน่อยครับบริเวณตรงนี้
อ่าแล้วเลือกที่จะไม่ตามต่อครับน่าจะเสียเวลาเกินไปครับแวะมาจิ้มหน้ายามเราได้แผลนะแต่ว่ายังไม่เอาครับผมมุ่งหน้าครับที่ที่เบลไปตอนนี้คือจะไปเช็คพิธีครับไม่ให้สวดครับห่วงฮะ
ครับผมเพราะว่าติมก็น่าจะก็คือหน้าแดงเหมือนกันติมก็น่าคุ้มอยู่ครับถ้าจะไล่อะนะ
ครับตอนนี้มาที่บ้านใหญ่ครับผมมาหาคนเจ็บครับ นายยังไงต่อครับเดินขึ้นมาตรงนี้วนๆกันตรงนี้เป็นจุดจุกอีกจุดหนึ่งที่วนกันบ่อยมากครับยังไงดีครับเฟดเช็คแล้วออกเฟดมาตีไปยังไม่โดนครับผม อ่าเต็มกันวนวนที่เดิมครับแปะพันยาหนึ่งทีแล้วขัดไว้ได้ครับ
ครับผมแล้ววิ่งไปตรงนั้นอาจจะมีเปอร์เซ็นต์นะวิ่งเข้าบ้านเล็กหรือไปที่อื่นต่อไปแต่ว่าเหมือนเบลจะหลงนิดหน่อยครับผมแล้วเหมือนจะเอ๊ะก็ไล่ไล่ใหม่ก็ได้แล้วเหมือนปิ๊งจะยังไม่ได้ฮิวแล้วมาโดนแบบนี้โปรโตไกด์อัดไปก่อนหนึ่งทีปิ๊งมีของมีมีของเล่นเยอะอยู่นะครับมามาดูกัน
มาดูกันต่อครับในสองนายามครับผมนายามเมื่อกี้แอบเห็นคนถือเข็มครับนายามได้เข็มแล้วฮะ แล้วก็มีการแบบพยันขาดไม่ได้แล้วยังฉีกไปได้ต่อครับผมยังไล่ตามคนเดิมอยู่นะปิงครับโดนไล่มาเรื่องของบ้านเล็กแล้วครับ
ครับผม ปิงนะครับปิงนี่อาการน่าห่วงอยู่นะโอ้แล้วโปรโตไกด์อัดไปอย่างนี้โอ้ยสับของมาถ้าไม่สับเอายันมาจะเรียบร้อยอย่าพึ่งนะปิงโอ้ยเรียบร้อยครับผม ครั้งแรกครับ
กด กด execute กันไปครับ แล้วกด R ตามต่อครับ มาที่พิธีตรงนี้ตามเต็มครับผม อุ้ยหลบมีดนวโลหะได้อย่างสวยงามแล้วตีไปจังหวะนี้โดนอีกไปอีกหนึ่งแผลครับ
ครับผมเมื่อกี้จริงๆแล้วติมได้ฮิวก่อนนะครั้งหนึ่งแล้วก็ โดนไล่มาตรงนี้ตรงนี้ของเล่นน้อยมากนะครับเขาไม่ได้แบบเอาของมาฟาร์มแถบนี้หรือก็ฟาร์มไว้แหละแต่ใช้เยอะแล้วมีการชุบเกิดขึ้นตรงนี้แล้วเหมือนเขาจะเห็นหรือรู้สึกได้อยู่ผมนี่มีการชุบนะแต่น่าจะไม่ทันยื้อไม่ทันโอ้โหแล้วเกิดขึ้นมาจนได้ครับผมแต่เกิดขึ้นมาก็ก็เผชิญโชคต่อเลยหยิบของก่อนหยิบของก่อนหนึ่งอันสองอันแปะครับ
โอ้โหในช่วงเวลาที่มีไอ้โล่ทองเกิดขึ้นมาเนี่ยก็คือยังไม่สามารถโจมตีได้นะแต่เมื่อแบบโล่หมดปุ๊บเนี่ยคือแบบเบลนี่คือแบบไล่จี้นะครับเอาคนเดิมย้ำแน่นอนครับเฟดมาเช็คครับอยู่ไหนครับเฟดมาหาตำแหน่งตรงนี้มีคนแอบฮิวหรือเปล่าฮะยังครับยังตามต่อครับ
โอ้โห แล้วเหมือนจะรู้ดีแน่ๆว่าต้องมาตามแน่ๆปาน้ำมนต์ตัดเฟสกลางอากาศไปก่อนแล้วเมื่อกี้มีเข็มอยู่ตรงบริเวณหลังจากพื้นที่โดดลงไปนะน่าจะ ไม่ทันโอเคครับต้องเฟสตามละ
อ่าในส่วนของพิธีครับผมท่านที่สองนี่มีการเก้าเก้าไปแล้วครับแต่ยังไม่จุดครับส่วนท่านที่สามนี่คือประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับผมตอนนี้ผิดเบลคือยังไล่ตามคนเดิมนะคุณผู้ชมจะเห็นว่าแบบยังมีการจุดนี้จะเป็นจุดจุกที่จะเดินวนๆกันจะเยอะนะครับยิ่งเป็นผีเบลด้วยเนี่ยเป็นตัวเดินด้วยนี่คือแบบเดินวนกันเยอะมากๆครับ
ครับผมแล้ววันนี้เพื่อนๆต้องช่วยกันตัดเฟสและอย่าให้เกิดการฮิวโอ้โหเขาฮิวสำเร็จครับผมก็ถือว่าต้องไล่ใหม่นะปิ๊งนะครับ
เลือดเพิ่มมาห้าสิบหน่วยแบบนี้หน้าขาวอย่างนี้ครับเหลือเซอร์กันสามคนครับต้องมีคนหนึ่งจู๊คนหนึ่งสวดคนหนึ่งฟาร์มยังไงดีครับเฟดออกมาแวะมาหานายยามแล้วจุดแท่นที่สองไปเรียบร้อยครับ
ครับผมแปะยันขัดไปก่อนหนึ่งจังหวะแล้วตรงนี้จะมีตู้อยู่นะครับอ้าวโอ้โหแล้วเลือกที่จะ นั่นเลยครับผมสามพิธีเลยนะครับแล้วก็เลือดเต็มเลือดหน้าสดชื่นทั้งคู่โอ้โหแล้วปาตัดไปก่อนงี้โดนไปก่อนครับตีมหนึ่งที
จุดเสร็จสามแท่นแล้วแบบนี้ครับเป็นเฟดไฟแล้วครับยังไงดีครับเหลือเซอร์แค่สามคนแต่เราก็สู้ครับมาถึงแม้ว่าจะเสียยูริไปแล้วคนหนึ่งแต่สามคนนี่คือไปสู้เต็มที่โดนทั้งน้ำมนต์นะแบบว่าโดนมามึนๆกันเลยฮะหน้าขาวเลยทีเดียวเดินมาบริเวณของบ้านเล็กครับขึ้นไปแล้วครับ
โอ้โห มีปิ๊งเปิดกล่องฟาร์มอยู่โดนไปก่อนหนึ่งทีแล้วเหมือนปิ๊งจะพยายามโอ้โหแล้วบัตร portal ดีไม่ติดปิ๊งนะมาติดทางตีมก่อนนะครับผมแล้วตีมก็พยายามจะวิ่งเข้าจุดจุกเพื่อนซ้อนนั่นแหละครับผม
มีนายามมาแปะแผ่นยันให้แบบนี้สวยงามมากครับแล้วก็งั้นก็ไล่นายามเลยแล้วกันงี้นายามแปะแผ่นยันเก่งใช่ไหมโดนไปหนึ่งแผลครับถึงกับหน้าแดงแล้วครับแล้ววิ่งขึ้นในบริเวณของแบบ จุดจุกบ้านเล็กครับ
ครับผมแล้วตีมทำการออกไปเพียงที่เรียบร้อยนะนายามมี Super Hero Landing นะครับผมมีการใช้งานเวิร์กอยู่
ครับผมครับก็เดินวนๆมาตรงนี้ครับเฟดตามมาจังหวะนี้แล้วเอานายามต่อตีสวนไปข้างหลังเนี่ยไม่โดนโดนนายามเอาไม่ไหว ตีตีเข้ามาครับเมื่อกี้ทำให้แบบติดกติดตันติดตันไปแต่ว่ากดโลได้แล้วอู้เรียบร้อยครับผมนายาม กลายเป็นดวงวิญญาณไปหนึ่งดวงครับ มาครับเราตอนนี้คือแบบว่าเดินเดินกันตรงนี้ครับไล่ส่วนของปิงครับวนๆตรงนี้ยังไงต่อครับจะออกไม่ออกครับมีการเก้าเก้าประตูไว้แล้วแต่ว่าปิงในมือมีไม่ไหวครับพร้อมจะสู้กับผีเบลนะถึงว่า จะเหลือแค่คนเดียวตรงนี้ยังสู้อยู่ครับเพื่อนนี่คือแบบทีมอีกคนนึงคือออกไปแล้วครับผมจะหยิบวิญญาณของนายามออกได้สำเร็จไหมครับมาดูกันครับ วนๆกันตรงนี้ครับ มีรถอยู่ขวางอยู่ครับ
แต่ถือว่า ก็น่าจะสำเร็จนะครับผม มาทรงนี้เลือดยังเยอะอยู่ ยังพอจะ โอ้โฮ ตัดอย่างงี้ เปิดเกาะสวนมาแต่ยังตีไม่โดนครับผม จริง ๆ แล้วประตู เก้าเก้า ก็มีอยู่แล้ว เขาน่าจะอยู่เล่น <chuckles> หรืออยู่ถ่วงเวลา ซึ่งแบบ เขาน่าจะมั่นใจแหละครับว่ารอดแน่นอน หลอกตู้ก่อนทีหนึ่ง
อ่าพยายามจะหลอกตู้ฮะยังไงทุบไปเลยแล้วกันหนึ่งทีแล้วออกตู้ทันแต่ว่าเสียแผลไปหนึ่งแผลครับผมประตูอยู่ตรงหน้าแบบนี้ออกไปเรียบร้อยครับผมพร้อมกับดวงวิญญาณครับ
ครับ
มาครับตอนนี้คือเกมเริ่มแล้วครับ มาด่านเป็นด่านสุสานรถครับและผี ที่ชิโรกาเนะเอามาเป็นผีเบลครับ
อา ครับผม และ เอ็กซ์ ไอ ไม เล่นเป็นติมนะครับ ยูริซิม <chuckles> ยูริชิม ก็คือเป็น ก็เล่นเป็นนิพานะครับ แล้วก็ ไซไหมอร่อย ใช่ไหม เล่นเป็นปิ๊ง แล้วคนสุดท้าย แร็กซูน แร็คคูน แร็กซูน ก็คือ ออฟครับ
ครับผมตอนนี้คือ ผีเบลเดินมาบ้านเล็กครับโอ้โห perk เด็กเห็นกันทุกเห็นกันทั้งสอง perk แล้วครับไม่ว่าจะเป็นโปรโตไกด์แล้วก็ เอ่อเบิร์นมานาครับเห็นแล้วครับตอนนี้คือไล่กันบ้านเล็กมีการทุบตู้ไปหนึ่งตู้ฮะแล้ววนๆมาตรงนี้ แล้วก็ยังทุบอยู่ครับเคลียร์พื้นที่กันไปก่อนครับ
ครับผม เขาพยายามที่จะเคลียร์ทางฝั่งบ้านเล็กก่อนนะครับ อ๋อ เดี๋ยวผม <chuckles> ผม ผมเห็นปิ๊งแบบกึกนิดนึง น่าจะปิง <chuckles> แล้ว เออ แล้วก็เจอปิงแล้วครับผม โอ้ ฟาดปิงก่อนหนึ่งที โปรโตไกด์อัดรูไปก่อน แล้วก็ แล้วก็ปิดประตู โอ้โห ปิดช้าไปนิดนึง โดนไปก่อนสองแผลครับ
เฉียบคมมากครับตอนนี้ปิ๊งเจ็บหนักครับหน้าแดงครับวนๆมาตรงนี้ ยังไงดีฮะเจอติม
อ๋อ เหมือน เหมือน เหมือนปิ๊งจะปิงนะครับ จะปิงปิงอยู่
ครับผม แวะหาติมก่อนนะครับปิ๊งปิงฮะนี่ฮะตรวจสอบปิงกันด้วยนะครับผมตอนนี้ ว่าปิงเท่าไหร่กันแล้วนะครับอ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ ปิงปิงปิงพันกว่าครับ เมื่อกี้
อ่ะ
แล้วนี่คือลดมาเหลือหกสิบแล้ว
อ่า โอเค โอเค เอาเจอออฟครับผมแล้วออฟโดนฟาดไปก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วอยู่บริเวณ high ground แบบนี้ ต้องวิ่งไปจุดจุกสำคัญแน่นอนจุดจุกเด็กแน่นอนเปิดเกาะไปก่อนและโดดลงไปโอ้โหแล้วบัตร portal ตามครับแม่ครับ
กด อาร์ ตามมาแต่ยังตีโดนอยู่นะโอ้โหตอนนี้ทั้งออฟทั้งปิ๊งครับ หน้าแดงกันทั้งคู่ครับอืมแย่นะครับพิธีตอนนี้คือมีการเซตกันมาแล้วสองนะครับพร้อมสวดแล้วสองครับและยังไล่ตามคนเดิมอยู่ไล่ตามออฟอยู่โอ้โหหันหลังมาเจ็ดสองแปะพันยันแล้วก็ผีเบลนี่คือเฟดมาเช็คพิธีก่อนเลยครับออฟเอิร์ฟนี่ไม่ไล่แล้วมาหานิพาก่อนเลยกันจิ้มลงไปหนึ่งทียังไม่โดนกดบริการไปหนึ่งหนึ่งทีครับพังประตูพังรูกำแพงกันไปครับ
ครับผมเราวิ่งมาตรงนี้มีการพยายามหลอกตู้ไม่ได้โอ้โหฟาดอย่างนี้โดนมาก่อนหนึ่งฮิตน้องนี้พาขึ้นบันไดมาอย่างนี้แล้วอาจจะโดดโดดไปก่อนมี landing นะครับผมแล้ววิ่งออกข้างซ้ายแล้วครับ
อ่าวิ่งเข้ามาตรงนี้ในมือถือไม่ไหวจะหวดเบลหรือเปล่าฮะเบลหลอกตู้สำเร็จด้วยครับผมโอ้โหแล้วเสียแผลไปหนึ่งแผลหันกลับมาสตันไปแต่กด กดลู่ได้แล้วก็ยังโดนอีกหนึ่งแผลครับผม
ครับผมน้องนิพานี่คือดูยากลำบากนะครับผมแล้วปุ เหมือนเอ้าเหมือนจะเจอปิ๊งซะอย่างนั้นแล้วนิพานี่คือเหมือนจะรอดไปเป็นตัวตายตัวแทนเอ้ามีการสวดตรงนี้ปั่นอาจจะแบบสวดแตกก่อนทีนึงและเหมือนหวยจะมาลงที่ปิ๊งนะครับผมเหมือนปิ๊งจะเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งและเรียบร้อยครับผม
อุ้ย ปิ๊งกลายเป็นดวงวิญญาณไปก่อนนะตอนนั้นนิพาถือเข็มแล้วฮะแล้วฮิวสำเร็จครับเลือดเพิ่มมาห้าสิบหน่วยแต่ผีเบลเนี่ยไล่ตามออฟอยู่ครับวนๆกันตรงนี้มีการปิงกันเล็กน้อยฮะ
ก็มุมมุมกล้องมุมกล้องผีก็เช่นกันนะครับผมมีการสับสายและเหมือนออฟจะพยายามถ่วงเราตรงนี้และถ้าไม่ไหวจริงๆลงไปโอ้โหแล้วผมว่าเขามีบัตร portal ตามมาอย่างนี้โอ้แมนครับผมหนึ่งฮิตต้องมาแล้วแล้วออฟของเราก็น่าห่วงเหมือนกันนะตอนนี้
โอ้โห
นั่นแหละ
อุ้ย ทนทานอยู่กับอ้อมครับผมเลือดเหลือหนึ่งแบบนี้อีกจึกเดียวต้องกลายเป็นดวงวิญญาณแน่ๆครับวนๆตรงนี้ stamina ก็ไม่เหลือแล้วจะโดดหรือจะยังไงฮะต้องเลือกสักทางแล้วในมือถือไม้ไหวได้วนๆกันอยู่อย่างนี้จะตีไม่ตีฮะมาดูกันต่อครับ
ครับผมมาอย่างนี้คือถ้าเกิดฟาดไปแล้วเขาเปิดเกาะสวนเนี่ยมีโอกาสโดนตีคืนสูงมากๆและยังไม่โดนนะยังถูกมันละก่อนโอ้โหแล้วเปิดนะครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหทำให้ออฟต้องกลายเป็นดวงวิญญาณไปก่อนครับแล้วก็พิธีตอนนี้ครับจุดไปแล้วหนึ่งแท่นครับผมเหลืออีกสองแท่นที่ กำลังสวดอยู่และน่าจะตามมาเร็วๆนี้ตอนนี้ผีเบลคือเดินอยู่บริเวณของไฮกาวครับ เฟดกลับมาหาพิธีเจอนิพาอยู่แต่ยังไม่เอาครับมีการแวะไปโดดอ่า burn stamina กันไปครับ
ครับผมแล้วเหมือน ปิ๊งจะรู้ดีนะคือเห็นมาปุ๊บแปะก่อนเลยตรงไหนแปะได้ก็แปะเลยแล้วเปิด Poltergeist มาอย่างนี้คือพังประตูไปก่อนหยิบวิญญาณขึ้นมาและต้องไปเตรียมจุดจุกที่โดดแน่นอนมองก่อนอ่าโดดไปเลยครับ
เฮ้เหมือนมาเช็คเฉยๆครับผมและห่วงวิธีฮะกลับไปหานิพาจิ้มไปอีกหนึ่งแผลครับนิพาหน้าแดงไปแล้วครับผมถ้ามาหานิพาแบบนี้แสดงว่าปิ๊งที่อยู่ตรงนู้นเนี่ยก็ต้องชุบได้แล้วล่ะสิ
ครับผมจะต้องมีการชุบเกิดขึ้นแน่นอนครับ คือเขาน่าจะยอมเลยนะ แล้วก็น่าจะมาไล่นางนิพานี่คือน่าจะไล่สุดนะครับ ดูซิว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ออฟฟื้นมาแล้วครับออฟหน้าแดงอยู่นะแล้วจิ้มนิพาไปออฟฟื้นนิพาก็กลายเป็นวิญญาณไปต่อแล้วเฟดแล้วแล้วกด อา กลับมาครับ อา กลับมาที่บ้านเล็กครับ
โอ้โหครับผมพิธีนี่คือเสร็จไปสองพิธีแล้วแล้วพิธีที่สามนี่คือ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะต้องมีการชุบขึ้นมาก่อนแล้วค่อยจุดนะครับผมถึงก็ต้องเฟดหาเลยว่าใครถือวิญญาณอยู่นะติมถือใช่ไหมติมถืออยู่ตรงไหนเอ๊ะตรงนี้ก็จะสวดติมก็จะชุบยังไงดีนะโดนไปก่อนหนึ่งฮิตครับผมออฟ
อุ้ย เมื่อกี้สังเกตไหมครับจะมีแบบพิธีเนี่ยพิธีแตกครับผมทำให้ไอ้ที่จากแบบเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ลดมาเหลือแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับแย่แล้วครับถ้าเกิดผีโซนพิธีนี่คือแย่แน่เลยฮะเฟดครับเฟดอยู่บริเวณของพิธีครับ
ครับ ครับผมเมื่อกี้เข้ามาในจังหวะที่มันใกล้ๆก็เลยแบบออกแทบไม่ทันมันปั่นแตกพอดีแต่ว่าถ้าจะไปเซตใหม่ตอนนี้ก็ได้ยังพอได้อยู่นะมาลุ้นกันครับว่าเขาจะทำการแก้สถานการณ์ยังไงนะ
อืมแต่เสียเวลาหน่อยครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยคือเซอร์สองคนนะหน้าแดงอยู่อะต้องหาเข็มก่อนต้องสวดใหม่ตั้งแต่ต้นด้วยอาจจะยากหน่อยฮะตอนนี้คือเฟดมาตรงนี้ออกเฟดเจอสองคนพร้อมกันอย่างนี้ทั้งปิ๊งทั้งออฟครับผมโอ้โหปิ๊งเสียแผลไปครับโดนคัตเตอร์ของเบลจิ้มไปหนึ่งทีครับ
ครับผมแล้วเหมือนทางนิพานะจะได้เข็มเมื่อกี้ผมเห็นเขาถือเข็มอยู่น่าจะต้องดูว่าให้ใครฮิวอาจจะเป็นให้ให้ออฟฮิวนะครับผมแต่ว่าเขาคือหลักๆคือเขาฟาร์มแล้วล่ะเขากำลังเปิดของฟงของฟาร์มแล้วล่ะนะครับ
อืมเหมือนผีเนี่ยจะโซนพิธีครับเฟดกันอยู่ตรงตรงนี้วนๆกันไปโดนนิพาหวดไปหนึ่งทีฮะมึนๆแต่กดเกาะแล้วก็ไล่ตามนิพาต่อครับพยายามจะเข้าไปจิ้มครับแต่ยังไม่โดนครับอือหือพูดปุ๊บก็คือเสียแผลไปเสียแผลไปหนึ่งแผลครับนิพาครับ
แล้วเหมือนจะรู้นะว่าแน่นิพามาเป็นตัวล่อสินะมาทรงมาสวดใช่ไหมก็เลยวิ่งไปเลยครับผมจริงๆแล้วบริเวณพี่เดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แย่เท่าไหร่แต่ว่าคือยังตรงเนี้ยวิ่งยังไปจุดจุกเล็กได้อยู่และยังจุกลงได้อยู่ก็ถือว่าถ้าโซนก็โซนยากสักระดับนึงโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนไปก่อนนะตีมนะ
โอ้ออกเฟสได้สวยฮะเต็มนี่เสียแผลไปเลยฮะแล้วก็นี่ครับเหมือนจะเช็คเช็คมองข้างๆมองข้างหลังฮะไล่ไล่ต่ออะแล้วก็เหมือนไล่ไม่สุดครับผมมามาวิ่งมาเฉยๆฮะแล้วก็กลับไปที่พิธีฮะ
ครับผมจริงๆระหว่างนี้ก็เปิดเปิดโค้งเปิดของเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเหมือนจะมองเหมือนมองก่อนเหมือนมองแบบสายตาเลือดเย็นก่อนจะขึ้นมาอันแน่ยังไม่ขึ้นเหมือนเขารู้เขาวิ่งมาเสร็จปุ๊บจริงๆเพราะว่าดูด stamina มันโผล่แล้วมันถึงไม่เนียนโอ้โหแล้วโดนตัดไปก่อนนี้เขาเปิดเกาะทันและจริงๆแล้วนิพาเนี่ยก็น่าเป็นห่วงมากเฮ้ยโอ้โหผมว่าแล้วเรียบร้อยครับผมถูกจำหน่ายจากเกมจริงๆแล้วครับ
โอ้โหเสียนิพาไปแล้วหนึ่งครับเหลือเซอร์อีกสามคนแบบนี้กับพิธีอีกหนึ่งแท่นที่ต้องจุดให้สำเร็จครับหรือว่าเขาจะแบบหาของมาฟาร์มแล้ว ตีผีสองวิธีก็สามารถทำได้เช่นกันแต่ไม่รู้จะมีของพอหรือเปล่าครับผมกับเซอร์แค่สามคนตรงนี้ครับ
ครับผมจริงๆแล้วนิพาช็อตเมื่อกี้เขาพยายามจะทิ้งน้ำไว้ให้นะแต่เหมือนนิพาอาจจะหยิบไม่ทันก็เลยโดนไปก่อนครับผม และตอนนี้คือ ถ้าจะเอาชัวร์ๆคือเปิดหาเข็ม ให้เลือดเต็มๆพอเทรดพอแท้งพอเทรดได้แล้วก็ค่อยปั่นดีกว่านะ
เฟดมาตรงนี้ครับเฟดเช็คตำแหน่งของเซอร์ครับผมแล้วเหมือนจะเจอคนเปิดกล่องอยู่อันแน่แวะมาดู stamina กันไปแต่ว่ายังไม่ออก phase มาออก phase ตรงนี้ครับไล่ตามติมที่บ้านเล็กถ้าไล่ตรงนี้แสดงว่าต้องมีคนไปจุดแท่นแล้วสิอุ้ยแต่ไม่สำเร็จครับตอนนี้เต็ม โอ้กลายเป็นวิญญาณไปแล้วหนึ่งครับผมต้องไปชุบกันแล้ว
ครับผมแล้วเหมือนจะเอคนนั้นจะโดดก็โดดไปแต่แต่แต่ว่า เอาละบัตร portal ติดคนนี้ไม่รู้ว่าเขาต้องการคนนี้หรือเปล่านะแต่มาติดทางออฟอย่างนี้แล้วออฟเคย เป็นวิญญาณละหนึ่งครั้งโดนตีไปก่อนหนึ่งทีตรงนี้ของเล่นมีบ้างเล็กน้อย แล้วยังไงดีครับเข้าตู้ก่อน
โอ้ ออฟนี่เสียทนทานไปนะครับทำให้รอบนี้ไม่มีทนทานแล้วโดนจิ้มไปหนึ่งทีโอ้โหกลับบ้านเก่า โดนจำหน่ายไปตอนนี้เหลือเซอร์แค่สองคนในแผนที่ครับอีกคนนึงคือถือเข็มลาดยังยังหน้าแดงอยู่โอเคครับได้ฮิวแล้วอีกคนนึงคือปิ๊งครับเลือดเหลือประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับผม คงต้องมีการล้อหลอกกันบ้างมีกันสองคนวิ่งซ้ายสวดวิ่งขวาสวดอะไรอย่างงี้ครับ คนหนึ่งวิ่งไปอีกทางหนึ่งโอ้โหโดนปิ๊งต้องขอแล้วผมเขามาไล่แล้วมาไล่แล้วแล้วขึ้นโอ้โหเป็นการโซนที่ ก็ ค่อนน่าจะลำบากอยู่นะ
ใช่แล้วครับผีรอบนี้คือค่อนข้างจะหวงวิธีครับไม่ยอมไม่สวนครับผมพยายามมองข้างล่างเช็คอยู่ครับว่ามีใครอยู่หรือเปล่าครับผม นั่นแน่แล้วก็เฟดมาเช็คตำแหน่งของพื้นที่ฮะ ว่ามีเซอร์คนไหนเดินมาในพื้นที่หรือเปล่าครับผม
แล้วเหมือนจะตามคนเจ็บนะโอ้โหอย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะแปะยันไปก่อนหนึ่งทีและพยายามที่จะโอเคถ้าแปะยันก็ไปดูพิธีครับผมคือพยายามไล่ที่สุดๆไล่อาจจะไม่สุดนะแต่ว่า ถ้าแบบจะต้องเดินไปไกลๆเนี่ยต้องเดินกลับมาตรงนี้ละ
อืมแล้วเดินมาตรงนี้แต่ว่ายังไล่ไม่สุดอยู่นี่ครับผมมาไล่ที่เฉยๆไล่จี้ๆเฉยๆแต่ไม่ตีแล้วก็แวบกลับมาที่พิธีมาดูพิธีแต่เจอเซอร์สองคนพร้อมกันแบบนี้ออกเฟสแล้วตีไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนครับมีการแปะพยานแล้วขัดไปได้ครับปิ๊งครับ
อ๋อก็ถือว่าดุเดือดมากเนี่ยนะเขาเขาขึ้นมาอีกแล้ว เขาขึ้นมาเช็คอีกแล้วจริงๆแล้วเมื่อกี้นี่สิบสองนาทีนะตอนนี้แปดนาทียังเหมือนเดิมมีกล่องเหลืองอยู่ตรงนี้ผมว่าเซตพิธีใหม่เลยได้นี่ก็จะโอ้ยเฮ้ยหุ้ยหุ้ยหุ้ยทีมทีมทีมยังไงหยิบยันว่ายังยัง วิ่งอยู่ผม
ในมือ อุ้ยในมือถือไม่ไหวอยู่ตีไปหนึ่งทีแต่โดนเบลกดก่อนแล้วโดนจิ้มไปหนึ่งแผลครับตอนนี้ติมนี่เลือดลดนะครับผมปิ๊งเองก็หน้าแดงครับต้องมีคนหนึ่งหาเข็มแล้วก็หิวให้ได้ครับผีเองนี่คือจริงๆผีเนี่ยไม่ไม่ได้ไล่ใครสุดนะเฟดเฟดเฉยๆหัวไม่ดีเฉยๆนะครับจังหวะนี้ต้องมีคนไปฟาร์มของแล้วครับ
ใช่ครับ คือตรงนี้เนี่ยมันถ้าเขาห่วงมากๆอย่างเงี้ย แล้วเราพยายามที่จะมาดึงดึงดันอย่างเงี้ย มันอาจจะเสียแผลไปเรื่อยๆเนาะ เสียฟรีไปเรื่อยๆ จนมันอาจจะไม่คุ้ม เราก็ต้องวิ่งหายาใหม่ ก็อาจต้องดูการตัดสินใจของเขานะ ว่าเขา โอ้ย อุ้ย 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 มันไม่ได้จริงๆ โซน โอ้ย โดนไปก่อนหนึ่งฮิตครับผมอย่างงี้ แล้วติมก็คือหน้าแดงแต่ปิ๊งเก็บเข็มเมื่อกี้แล้วก็ฮิวมาแล้วครับ
อื้อหือเมื่อกี้ติมถึงกับกระโดดลงไปยอมเสีย fall damage ถึงสิบสองครับยังไงดีครับตอนนี้ผีเบลก็ยังโซนๆอยู่เดี๋ยวนี้พยายาม fade เช็ค fade มองมีใครมาไม่มาบ้างก็โอ้ค่อนข้างจะแม่นแน่ดูครับผมอุ้ยรู้ครับนี่ฮะว่ามีปิ๊งมาตรงนี้กด อา ตามมายังไงดีแล้วมีอูประตูกั้นไว้ได้ครับผมยังฉีก position ไปได้อยู่ครับ
เนี่ยแล้วก็ขึ้นไปเหมือนเดิม ผมว่าเซตใหม่เถอะ <chuckles> คือไปไปเซตจริงๆมันจะมีกล่องมันจะมีกล่องอยู่กล่องทองอยู่ข้างซ้ายครับผม ผมว่าเซตใหม่เถอะ <chuckles> อย่างนี้น่าจะยาก
และในมือติมอะในมือติมเมื่อกี้เห็นแวบๆครับมีการเปิดกล่องได้เข็มแล้วได้เข็มมาเลือดตอนนี้ของติมนี่คือแบบหน้าขาวสดใสแล้วแต่ว่าปิ๊งเนี่ยเองก็หน้าขาวเหมือนกันนะผมตอนนี้ในมือถือไม่ไหวอะกระโดดลงไปเสีย fall damage ไปอีกแล้วครับ
ครับผมคือเขาโซนหนักๆมากนะ ใจหนึ่งก็ลุ้นอีกใจหนึ่งก็แบบอื้อหือหกนาทีหกนาทีแล้วนะหกนาทีครึ่ง แต่ก็เหมือนจะเปิดได้เข็มเรื่อยๆ
อุ้ย
หรือว่าของจะตันแล้วครับ
ใช่ ไอ้ไม่แน่ใจครับเมื่อกี้คือแบบเห็นคนฮิวกันอยู่นะเลือดติมเองก็กลับมาเต็มแล้วแต่ว่าเอ้ยทักปุ๊บก็คือเสียแผลปั๊บเลยฮะเสียไปหนึ่งแผลครับติมครับโดนคัตเตอร์เบลจิ้มไปในมือถือประคำอยู่จะสู้หรือเปล่าครับผมมาดูกันครับไล่กันอยู่บริเวณของบ้านใหญ่แบบนี้จะได้ต่อยหรือจะโดนผีเบลจ้วงคัตเตอร์กันก่อนครับผมอู้แลกแผลกันในหนึ่งแผลครับโอ้โห
เอา บอกเลยนะว่าระหว่างเนี้ยคือเขารู้แหละว่าถ้าวิ่งมาไกลแบบเนี้ยเขาต้องคอกันเรื่องสวดแน่ๆ
เออ เออ
ซึ่งยังไงครับผม
แล้วก็บอกเลยนะ แล้วก็บอกเลยนะว่าจังหวะเนี้ยปิงอ่ะจุดพิธีได้แล้วครับผมว่าแล้วมันจุดได้ด้วยครับอื้อหือกดอามาตรงนี้
เออ แล้ว Blood Portal แบบนี้คุ้มค่าจัดๆครับผมคือ Blood Portal มาต้องโดนตีหน้าท่อแน่นอน แล้วผมบอกเลยว่าทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่สู้นะ แต่ว่าประตูเก้าเก้าปิ๊งไปเก้าเก้าไว้ ไม่งั้นทีมจะไม่รอดนะครับผม
อ่าไล่ไล่กันตรงนี้บ้านใหญ่ฮะพยายามจะหลอกตู้ครับผีชิโรกาเนะทุบตู้ไปหนึ่งทีโอ้โยกหลบได้มันรู้มาก่อนครับแล้วยังไงดีครับผมโอ้วิ่งไปตรงนี้แล้วทุบไปอุ้ย โอ้โฮ สตันไป หนึ่ง ทีครับ โดนไม่ไหวครับ
โอ้โฮ ผมว่าแล้วว่าถ้าเกิดเพื่อนไม่รอซ้อนเนี่ยจะเรียบร้อย คือปิ๊งทำได้แค่มองด้วยสายตาแบบมัน มันไม่ได้จริง ๆ ครับผม คือประตูมันเกิดตรงนี้ เอาละครับผม ต้องมีการเทรด ซึ่งจริง ๆ ออกได้แหละอย่างงี้ มาทรงนี้ และนี่ทีหนึ่ง <chuckles> เฮ้ย แหม อันนี้คือมาถึงประมาณว่าแบบฝากเพื่อนอะ เพื่อนตีมเมื่อกี้แบบว่าเนี่ย
<chuckles>
ถ้าฝากส่วนของตีมให้ <clears throat> หนึ่ง ที ส่วนฉันเอง อือ หนึ่ง ที แล้วออกครับผม
อา เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกิดว่า <chuckles> ยัง ยัง มันยังดื้อดึงกันอยู่ อาจจะแบบว่ากลายเป็นดวงวิญญาณอีก หนึ่ง ดวงที่ยังติดค้างในนิวรณ์ได้อยู่นะครับผม ถือว่าเกมนี้คือขากลับนี่ โอ้โฮ แข่งกันนานเหมือนกันนะ เออ
ครับผม วิญญาณติดค้างนะครับ
ยื้อกันนานเลย ใช่ครับ ไปฟังได้ครับ <chuckles>
<chuckles>